สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.โดยประมาณ วันนี้กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่ โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยง จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจ เชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 812 1038 089 812 1038 หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่ มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ 02 4499 484 02 4499 484 โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิ จะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากนี้ ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิปใน YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัย หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆติดต่อได้ที่กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐ หมายเลขโทรศัพท์ 095 929 5165 095 929 5165 ธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิตประพันธ์โดยก้าวประดล บทที่2เจตสิกปรมัตถ์ ตอนที่64เวทนาทั้งห้า ความเดิมตอนที่แล้วนายศิลป์เจ้าของธุรกิจพันล้านผู้ค้นหาความสงบของจิตใจได้รับการชี้แนะจากภิกษุอาวุโสบุญฤทธิ์ในเรื่องปรมัตถธรรม การสนทนาดำเนินมาจนถึงเรื่อง เจตสิกปรมัตถ์ซึ่งได้มีการอธิบายถึงอัญญสมานะเจตสิก คำว่าอัญญะแปลว่าอื่นๆคำว่าสมานะหรือสมานแปลว่าเหมือนหรือเสมอเหมือน เมื่อนำมารวมกันอัญญสมานะเจตสิกจึงแปลว่าเจตสิกที่มีสภาพเหมือนธรรมอื่นๆที่ตนเข้าไปประกอบด้วย เช่นเวลาไปประกอบกับอกุศล ก็กลายเป็นเจตสิกที่เป็นพวกของอกุศลไปด้วย เวลาไปประกอบกับธรรมที่เป็นโสภณะก็กลายเป็นเจตสิกที่เป็นโสภณะเจตสิกไปด้วย ตัวเจตสิกกลุ่มนี้เอง ไม่ได้เป็นอกุศลและไม่ได้เป็นโสภณะ แต่หากไปเกิดร่วมกับธรรมใดแล้ว ก็จะมีสภาพเหมือนธรรมนั้นๆด้วย หรือในบางครั้งจิตบางกลุ่ม ไม่มีอกุศลและเจตสิกหรือกุศลและเจตสิกให้ไปทำงานร่วม อัญญสมานะเจตสิกเหล่านี้ ก็ทำงานร่วมกันเองในกลุ่มของเขา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอเหตุกะจิต ที่จะประกอบด้วยอัญญสมานะเจตสิกทั้งสิ้น ในจำนวนเจตสิก13ดวงในกลุ่มของอัญญสมานะเจตสิกนั้น แบ่งออกเป็น2กลุ่มซึ่งได้แก่ สัพพจิตตสาธารณเจตสิก7กับปกิณกะเจตสิก6สัพพจิตตสาธารณเจตสิก7ได้แก่ 1. ผัสสะ 2. เวทนา 3. สัญญา 4. เจตนา 5. เอกคตา 6. ชีวิตินทรีย์ 7. มนสิการ 7 ดวงนี้ เป็นเจตสิกที่ไปไหนไปด้วยกันไปพร้อมกันทั้งหมดเกิดขึ้นพร้อมกันทุกครั้ง ไม่มีการทิ้งดวงใดดวงหนึ่งไว้เบื้องหลังไม่มีการแยกกันไปเกิด จะเกิดขึ้นประกอบกับธรรมอื่นๆหรือแม้แต่ประกอบกันเอง ในขณะที่มีจิตเกิดทุกครั้ง ส่วนปกิณกะแปลว่าเกิดขึ้นเรี่ยรายกระจัดกระจายออกไป มี6ดวงด้วยกันคือ 1. วิตก 2. วิจาร 3. อธิโมกข์ 4. วิริยะ 5. ปีติ และ 6. ฉันทะ เจตสิก6ดวงหลังนี้สามารถไปเกิดในจิตที่เป็นอกุศลบ้างมหากุศลบ้างมหคตะบ้าง เกิดกับจิตได้ทุกกลุ่ม และจะไปพร้อมกันทั้งหมด หรือไปแค่บางดวงก็ได้ คือสามารถแยกย้ายกันไปทำงานไปประกอบกับธรรมอื่นๆที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิต หรือไปประกอบพร้อมกันทั้งหมดในบางกรณีก็ได้ นอกจากนี้ยังได้มีการกล่าวถึงผัสสะเจตสิก คำว่าผัสสะภาษาไทยแปลว่าสัมผัส แต่ในภาษาบาลีแปลว่ากระทบ ผัสสะเจตสิกจึงเป็นธรรมชาติที่มีการกระทบอารมณ์ มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัว4อย่าง ได้แก่ 1. มีการกระทบอารมณ์เป็นลักษณะ 2. มีการประสานอารมณ์ ทวาร และวิญญาณเป็นกิจ 3. มีการประชุมพร้อมกันเป็นผลปรากฏ 4. มีอารมณ์ที่ปรากฏเฉพาะหน้าเป็นเหตุใกล้ และยังได้มีการกล่าวถึงเวทนาเจตสิก เมื่อมีผัสสะย่อมมีเวทนาเกิดขึ้น เมื่อมีการกระทบอารมณ์ ย่อมมีการเสวยอารมณ์ ธรรมชาติของเวทนาคือการเสวยอารมณ์นี้แหละ การเสวยอารมณ์ของเวทนาแบ่งเป็นสองใน ในแรกเรียกว่า อารัมมณานุภาวนะลักษณะใน แบ่งตามประเภทของอารมณ์ ซึ่งมี3ประเภทได้แก่ อิทธารมณ์ อารมณ์ที่น่ายินดี เมื่อมีการเสวยอารมณ์นี้ เวทนาที่เกิดขึ้น ก็จะเป็นสุขเวทนา สุขเวทนานี้หมายรวมกันทั้งสุขทางกายและสุขทางใจ มัชฌตารมณ์ อารมณ์ปานกลาง เมื่อมีการเสวยอารมณ์ประเภทนี้ เวทนาที่เกิดขึ้นก็จะเป็นอทุกขมสุขเวทนา คือความรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ อนิฏฐารมณ์ อารมณ์ที่ไม่น่ายินดี เมื่อมีการเสวยอารมณ์นี้ เวทนาที่เกิดขึ้นก็จะเป็นทุกขเวทนา ทุกขเวทนานี้หมายรวมกันทั้งทุกทางกายและทุกทางใจ โดยในนี้จิตทุกดวงจะปราศจากเวทนาไม่ได้ เมื่อมีการเสวยอารมณ์แล้วย่อมมีเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งที่กล่าวมานี้ ส่วนอีกในหนึ่งเป็นการแบ่งเวทนาออกเป็น5อย่าง คือแบ่งตามประเภทแห่งอินทรีย์ เรียกว่าอินทริยเพทนัย แปลว่าความเป็นใหญ่ในการเสวยอารมณ์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเวทนินทรีย์ ได้แก่ 1. สุขเวทนา ความสุขกาย เกิดจากการได้รับโผฏฐัพพารมณ์ที่ดี ประณีต พอเหมาะพอควร ทำให้เกิดความสบายกาย เช่น อากาศที่ไม่เย็นเกินไป ไม่ร้อนเกินไป ที่นั่งที่นอนที่มีความอ่อนนุ่ม แสงสว่างที่ไม่จ้าเกินไปและไม่มืดเกินไปเป็นต้น 2. ทุกขเวทนา ความทุกข์กาย เกิดจากการได้รับโผฏฐัพพารมณ์ที่ไม่ดี มากเกินไปหรือน้อยเกินไป ทำให้เกิดความไม่สบายกาย เช่น อากาศที่เย็นเกินไปหรือร้อนเกินไป ที่นั่งที่นอนที่มีความแข็งกระด้าง หรือแม้แต่ทุกข์กายที่มาจากการขาดการบริหาร เช่นอยู่ในอิริยาบถเดิมนานเกินไป การที่ธาตุต่างๆในร่างกายขาดความเหมาะสม เช่นรู้สึกตึง ปวดเมื่อย เพราะวายโยธาตุมีมากเกินไป มีการมารวมตัวกระจุกกันมากเกินไปเป็นต้น 3. โสมนัสเวทนา ความสุขใจ เกิดจากการรับอารมณ์ที่ดีทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจ เมื่อเกิดสุขเวทนาย่อมเกิดโสมนัสเวทนาได้ เช่นเมื่อเสวยอารมณ์ที่ดี ได้แก่ รูปสวย กลิ่นหอม อาหารรสอร่อย เสียงไพเราะ หรือบางครั้งจิตเสวยธรรมารมณ์ต่างๆ คือมีการคิดเรื่องราวต่างๆที่ดีทางใจ ก็เกิดเฉพาะโสมนัสเวทนาขึ้นทางใจได้ 4. โทมนัสเวทนา ความทุกข์ใจ เกิดจากการรับอารมณ์ที่ไม่ดีทั้งหลาย ไม่ว่าทางกายหรือทางใจ เวลารับอารมณ์ที่ไม่ดีทางกาย ก็เกิดทุกขเวทนา แล้วสามารถเกิดโทมนัสเวทนาได้ หรือนึกคิดเรื่องราวที่ไม่ดี ปรุงแต่งเรื่องราวที่ไม่ดีขึ้นทางใจ ก็เกิดโทมนัสเวทนาได้ 5. อุเบกขาเวทนา ความเฉยเฉย เกิดจากการได้รับอารมณ์ปานกลาง ทั้งทางกายและทางใจ คนโดยทั่วไปเมื่อพูดถึงอุเบกขาเวทนา มักคิดว่าเกิดขึ้นที่ทางใจได้อย่างเดียว แต่อุเบกขาเวทนานั้นเกิดขึ้นทางกายก็ได้ เมื่อรับอารมณ์ปานกลางไม่สุขไม่ทุกข์ แม้ที่ดวงตาก็เกิดอุเบกขาเวทนาได้ ทางหูทางจมูกทางลิ้นก็เกิดอุเบกขาเวทนาได้เช่นกัน ทีนี้มาดูลัคนาทิจตุกะของเวทนากันบ้าง สุขเวทนาเจตสิก ในที่นี้ได้แก่ความสุขทางกาย เป็นธรรมชาติที่เสวยอารมณ์ ทำให้เกิดความสบายทางกาย มีลักษณะสี่ประการ แสดงเอาไว้ว่า 1. มีการสัมผัสกับโผฏฐัพพารมณ์ที่ดี เป็นลักษณะ 2. มีการทำให้สัมปยุตตธรรมเจริญขึ้นเป็นกิจ 3. มีความยินดีทางกายเป็นผล และ 4. มีกายประสาทเป็นเหตุใกล้ สุขเวทนาจะเกิดได้ บุคคลผู้นั้นต้องมีกายประสาทที่ดี ไม่เป็นอัมพาต หากกายประสาทเสียหาย แม้มีโผฏฐัพพารมณ์ที่ดีมากๆมากระทบ ก็ไม่สามารถทำให้เกิดสุขเวทนาทางกายได้ ส่วนทุกขเวทนาเจตสิก เป็นธรรมชาติที่เสวยอารมณ์ไม่สบายทางกาย มีลักษณะสี่ประการคือ 1. มีการสัมผัสกับโผฏฐัพพารมณ์ที่ไม่ดีเป็นลักษณะ 2. มีการทำให้สัมปยุตตธรรมเศร้าหมองเป็นกิจ 3. มีความอาพาธทางกายเป็นผล 4. มีกายประสาทเป็นเหตุใกล้ เช่นเดียวกับสุขเวทนา หากกายประสาทเสียหาย แม้มีโผฏฐัพพารมณ์ที่ไม่ดีมากๆมากระทบ ทุกขเวทนาทางกายก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เหมือนคนที่เป็นอัมพาต ไม่มีความรู้สึกในส่วนที่ผิดปกตินั่นแหละ เวทนาที่สามโสมนัสเวทนาเจตสิก ธรรมชาติที่เสวยอารมณ์สบายใจ หรือก็คือความสุขทางใจ มีลักษณะสี่ประการ คือ 1. มีการเสวยอารมณ์ที่ดีเป็นลักษณะ ในที่นี้ได้แก่อารมณ์หก มีการประจวบกับอารมณ์ที่น่าปรารถนาเป็นกิจ มีความแช่มชื่นยินดีทางใจเป็นผลปรากฏ และมีความสงบกายสงบใจเป็นเหตุใกล้ เวทนาที่สี่คือโทมนัสเวทนาเจตสิก คือธรรมชาติที่เสวยอารมณ์ทำให้เกิดความไม่สบายใจ ความเศร้าเสียใจหรือความทุกข์ใจ มีลักษณะสี่ประการคือ 1. มีการเสวยอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นลักษณะ 2. มีการประจวบกับอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาเป็นกิจ 3. มีความอาพาธทางใจเป็นผล และ 4. มีหัตถยวัตถุเป็นเหตุใกล้ ตรงนี้มีข้อสังเกตอยู่นิดหนึ่งนะโยม โทมนัสเวทนาจะอาศัยหัตถยวัตถุในการเกิดขึ้นโดยตรง ฉะนั้นเวทนาข้อนี้จะเกิดได้กับสัตว์ที่อยู่ในภูมิที่มีขันธ์ห้าเท่านั้น ได้แก่สัตว์ที่อยู่ในกามภูมิทั้งหลาย ส่วนโสมนัสเวทนาหรือความสุขทางใจเกิดในพรหมภูมิก็ได้ จึงแสดงในลักษณะที่สี่ไว้แตกต่างกัน เวทนาที่ห้าอุเบกขาเวทนาเจตสิก ธรรมชาติที่เสวยอารมณ์เฉยๆทางใจ ไม่โสมนัสและไม่โทมนัส มีลักษณะสี่ประการคือ 1. มีการเสวยอารมณ์ปานกลางเป็นลักษณะ 2. มีการรักษาสัมปยุตตธรรม ไม่ให้เจริญและไม่ให้เศร้าหมองเป็นกิจ 3. มีความสงบเป็นผล และ 4. มีจิตที่ไม่มีปิติหรือความยินดีเป็นเหตุใกล้ เอาละอาตมารู้ดีว่าฟังมาถึงตรงนี้ โยมมีคำถามสองข้อด้วยกันในใจ อยากจะถามก็ถามมาได้เลยโยมศิลป์ พระอาจารย์ก็ทราบดีอยู่แล้วว่าโยมจะถามว่าอะไร ทำไมถึงต้องให้โยมบอกออกมาด้วยล่ะครับ อันนี้แอบสงสัยนะครับ แต่ถึงอย่างไรโยมก็จะถามอยู่ดีครับ ถามออกมาเสีย คนที่ฟังอยู่เมื่อได้ยินก็จะได้คิดตาม โยมเองก็จะได้กุศลไปด้วย คนที่ฟังอยู่ด้วยหรือครับ ได้แก่ใครบ้างครับพระอาจารย์ ในชายป่าหลังวัดนี้มีเหล่าโอปปาติกะมากมาย บางคนที่เขามีสัมมาทิฏฐิ เมื่อรู้ว่ามีการสนทนาธรรม เขาก็มานั่งฟังอยู่ด้วย เพียงแต่โยมมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อเท่านั้นเอง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ยังไงโยมก็ขออนุโมทนากับเขาเหล่านั้นนะครับ นี่ถ้าเป็นแต่ก่อน โยมคงกลัวจนขนลุกแล้ว ถ้าพระอาจารย์พูดแบบนี้ แต่ตอนนี้โยมกลับมีความรู้สึกเฉยๆ เพราะเห็นว่าเขาเหล่านั้นก็คือเพื่อนร่วมทุกข์ เป็นคนที่ยังไม่หลุดพ้นในวัฏสงสารเช่นเดียวกับโยม ถ้าการสนทนาของโยมกับพระอาจารย์จะมีประโยชน์กับเขาเหล่านั้นได้ โยมก็ยินดีครับ แล้วก็ขออนุโมทนากับเขาเหล่านั้นด้วย ดีมากโยมศิลป์เชิญโยมถามคำถามได้ ย้อนไปที่ความทุกข์ทางใจ โทมนัสเวทนาครับพระอาจารย์ ที่ว่าจะเกิดขึ้นกับหทัยวัตถุโดยตรง เลยเกิดได้แต่ในภูมิของสัตว์ที่มีขันธ์ห้า นั่นแสดงว่าในอรูปภูมิท่านไม่มีความทุกข์ทางใจอีกแล้วสิครับ ไม่ใช่แค่อรูปภูมิ แม้แต่รูปภูมิก็ไม่มีโอกาสเกิดโทมนัสเวทนา เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นครับ เอาเรื่องรูปภูมิก่อน ในพรหมที่เป็นรูปภพนั้น แม้ท่านยังมีหัตถยวัตถุอยู่ แต่ก็ไม่มีโอกาสเกิดความทุกข์ทางใจได้ เนื่องด้วยเพราะกำลังของฌานข่มอารมณ์ที่เป็นนิวรณ์ไว้ได้ทั้งหมด กามราคะไม่มีโอกาสได้กำเริบ และถึงแม้ท่านไม่ได้อยู่ในฌาน คือเข้าฌานเสร็จแล้วเมื่อออกจากฌาน แม้อารมณ์ของจิตในขณะนั้นเป็นกามาวจร แต่ปฏิสนธิจิตของท่านเป็นอัปปนาจิต ซึ่งมีกำลังพอที่จะข่มนิวรณ์ไว้ได้ แม้ว่าไม่ได้เข้าฌานอยู่ การที่นิวรณ์ไม่กำเริบ นั่นก็คือกามราคะไม่กำเริบ เมื่อกามราคะไม่กำเริบ โทสะย่อมไม่มีทางเกิดขึ้น เมื่อโทสะไม่มีทางเกิดขึ้น โทมนัสเวทนาซึ่งเป็นเวทนาของโทสะย่อมไม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ส่วนในกรณีของอรูปภูมิยิ่งแล้วใหญ่ ท่านไม่มีรูป ไม่มีหัตถยวัตถุ จึงไม่มีโอกาสที่จะเกิดโทมนัสเวทนาได้เลย แล้วกรณีที่พรหมทั้งหลายเกิดฌานเสื่อมขึ้นมาล่ะครับ ความเสื่อมไปของฌานในพรหมภูมินั้นมีขึ้นได้จริงอยู่ แต่ก็ไม่ได้เกิดจากเสื่อมลงเพราะนิวรณ์กำเริบ เป็นลักษณะของฌานที่มีกำลังอ่อนลงเท่านั้น เนื่องด้วยเพราะขาดการทำวสี คือไม่ได้เข้าฌานอยู่เนืองๆ ไม่มีการฝึกซ้อมให้เกิดความชำนาญแคล่วคล่อง เมื่อฌานไม่ได้เสื่อมลงเพราะนิวรณ์กำเริบ โทสะย่อมไม่มีโอกาสเกิดขึ้น โทมนัสเวทนาก็ย่อมไม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน แม้พรหมเหล่านั้นจุติไปปฏิสนธิในกามสุคติภูมิทั้งเจ็ด ตอนที่ปฏิสนธินั้นจิตก็เป็นมหากุศล เป็นกามาวจรกุศล ไม่ได้ประกอบด้วยโทสะหรือโลภะ มิเช่นนั้นแล้วพรหมทั้งหลายก็มีโอกาสไปเกิดในอบายภูมิได้ แต่ในความเป็นจริง พรหมทั้งหลายนั้นเกิดในภูมิต่ำสุดได้แค่กามสุคติภูมิทั้งเจ็ดเท่านั้น เช่นนั้นก็สรุปได้เลยว่าพรหมทั้งหลายไม่มีโอกาสเกิดโทมนัสเวทนาไม่ว่ากรณีใดๆ ถูกต้องโยมศิลป์ อีกสองประการที่โยมควรทราบ ประการแรกคือ สภาวะจิตของพรหมกับพระอนาคามีมีความคล้ายกันมาก นั่นคือกามราคะจะไม่มีทางกำเริบขึ้น แตกต่างกันตรงในของกรณีของพรหมนั้น กามราคะถูกข่มไว้โดยอำนาจของฌาน แต่ของพระอนาคามีถูกประหารเป็นสมุจเฉทไปแล้ว อีกประการหนึ่งก็คือ บุคคลที่เป็นพระอริยะบุคคลทั้งหลาย ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป หากท่านทำฌานได้ ก็จะไม่เกิดในกามสุคติภูมิอีก เนื่องด้วยเพราะกามราคะนั้นเบาบางมาก ไม่มีกำลังพอจะเป็นเหตุให้กลับมาเกิดในกามภูมิได้แล้ว ถูกข่มไว้ด้วยฌาน ด้วยอำนาจของฌานที่ได้ และยังถูกประหารโดยอำนาจของโลกุตระจิตในชั้นต่างๆลงไปอีก ลึกซึ้งจริงๆครับพระอาจารย์ แต่ว่าพระอาจารย์ก็ชี้แจงแถลงไขจนโยมเข้าใจได้ถ่องแท้ โยมยังมีคำถามอีกข้อหนึ่งที่ยังไม่ได้ถามไม่ใช่หรือ ถามมาได้เลยโยมศิลป์ ขอรับพระอาจารย์ โยมจะถามว่าในอุเบกขาเวทนาทำไมจึงกล่าวไว้ว่า ต้องมีจิตที่ไม่มีปิติหรือความยินดีเป็นเหตุใกล้ครับ เพราะหากจิตมีโทมนัสก็ไม่มีทางเกิดอุเบกขาได้เช่นกันนี่ครับ ว่าโดยในของเวทนาสามก่อน เวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์เกิดจากการเสวยอารมณ์ปานกลาง ในอารมณ์ปานกลางนี้ได้แก่อารมณ์ที่น่ายินดีปานกลางนั่นแหละ แต่ความน่ายินดีนั้นมันน้อยจนไม่สามารถทำให้เกิดสุขได้ เช่นเดียวกันจิตจะเกิดอุเบกขาเวทนาได้ ก็เกิดจากการเสพอารมณ์ปานกลาง เพราะถ้าเสพอารมณ์ที่ไม่น่ายินดี เวทนาที่ได้ย่อมเป็นโทมนัสอย่างแน่นอน แต่ถ้าเป็นอารมณ์ที่น่ายินดี ยังแบ่งออกเป็นสองเงื่อนไข คือน่ายินดีมากหรือน่ายินดีน้อย อารมณ์ที่น่ายินดีมากๆย่อมทำให้เกิดโสมนัสแน่นอน แต่อารมณ์ที่น่ายินดีน้อยก็จะกลายเป็นอารมณ์ปานกลาง ไม่มีกำลังพอให้จิตเกิดปิติหรือความยินดีในอารมณ์นั้นได้ เวทนาที่ได้จึงเป็นความรู้สึกเฉยๆ ส่วนที่ว่าหมายเอาจิตที่ไม่มีปิติหรือความยินดีเป็นเหตุใกล้ ก็เพราะเป็นเหตุที่ใกล้กับตัวอุเบกขาเวทนามากกว่า อารมณ์ที่จิตรู้ในตอนนั้น จึงมุ่งไปที่สภาวะของจิต แต่ไม่มุ่งเอาอารมณ์ที่จิตรู้ เลยสรุปได้ว่าอุเบกขาเวทนา มีความไม่มีปิติหรือความยินดีเกิดขึ้นของจิตเป็นเหตุใกล้ พอเข้าใจไหมเล่าโยมศิลป์ เข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ จิตทุกดวงย่อมมีเวทนาเกิดขึ้น ไม่พ้นเวทนาทั้งห้าข้อนี้ ในเรื่องอเหตุกะจิตที่โยมได้เรียนไปแล้ว โยมคงพอจะทราบว่าเมื่อเรามีความทุกข์ทางกาย มักมีความทุกข์ทางใจตามมาด้วย ทั้งนี้ก็เพราะขาดโยนิโสมนสิการ คนทั่วไปมักเอาความทุกข์ทางกายมาปรุงแต่งเป็นอารมณ์ แล้วเมื่อเสพอารมณ์นั้นที่ใจ ก็เกิดความทุกข์ทางใจตามมา ฉะนั้นตอนนี้เมื่อโยมทราบกลไกการทำงานของมันแล้ว ก็ต้องเจริญโยนิโสมนสิการ แม้เกิดความทุกข์ทางกาย ก็พิจารณาอารมณ์นั้น และปรุงแต่งให้ดี อย่าให้เกิดโทมนัสเวทนาทางใจได้ ขอรับพระอาจารย์ สาธุครับ โปรดติดตามธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิตในตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ